เรื่อง พรานช่วย จอมอาคม ในผืนป่าทมิฬที่คนภายนอกร่ำลือถึงอาถรรพ์และสัตว์ร้าย มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ผู้คนในหมู่บ้านนี้ดำรงชีพด้วยการพึ่งพาป่าอย่างเคารพ และในบรรดานายพรานทั้งหมดมีอยู่สองคนที่โดดเด่น และเป็นที่กล่าวขวัญถึง คนแรกคือพรานอิน ชายวัยกลางคน ร่างกายกำยำ ดวงตาคมกริบราวเหยี่ยว เขาคือพรานป่าจอมอาคม ตามที่คนในป่าเรียกขาน พรานอินมีวิชาอาคมแก่กล้า สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เป็นผู้เดียวที่กล้าเผชิญหน้ากับอาถรรพ์ป่าอย่างไม่เกรงกลัว ด้วยการใช้มนต์เรียกสัตว์ป่ามาเป็นมิตร บ้างก็ใช้คาถาพรางตัว หรือแม้แต่การสะกดภูตผีปีศาจ แต่พรานอินใช้เวทมนต์เพื่อปกป้องหมู่บ้านและป่าเท่านั้น เขาไม่เคยล่าสัตว์เกินความจำเป็น และไม่เคยใช้เวทมนต์ในทางที่ผิด อีกคนหนึ่งคือพรานบุญ ชายหนุ่มวัย 20 ปลายๆ เขาเป็นพรานธรรมดาที่ไม่มีวิชาอาคมใดๆ ติดตัว แต่เขามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ช่างสังเกต มีความรู้เรื่องสมุนไพร และพืชพันธุ์ในป่าเป็นอย่างดี ที่สำคัญที่สุดคือ เขามีจิตใจที่อ่อนโยนและกล้าหาญ ถึงแม้จะกลัวอาถรรพ์ แต่เมื่อเห็นเพื่อนร่วมหมู่บ้านเดือดร้อน เขาก็พร้อมจะเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือเสมอ พรานอินและพรานบุญมักจะออกล่าสัตว์ หรือหาของป่าด้วยกันเสมอ แม้จะมีวิธีการที่แตกต่างกัน แต่ก็เติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัว พรานอินใช้ความเข้มขลังของอาคมนำทาง และขจัดอุปสรรค พรานบุญใช้ความช่างสังเกตและความรู้เรื่องป่า ช่วยให้พรานอินมองเห็นสิ่งเล็กๆ ไม่น้อยที่อาจเป็นอันตราย วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เสือสมิงที่เลื่องลือในความดุร้ายและอาคมแก่กล้า ได้ลอบเข้ามาในหมู่บ้าน และจับตัวลูกสาวคนเดียวของพรานอินไป พรานอินถึงกับสิ้นสติเมื่อรู้ข่าว เขาใช้มนต์ทุกอย่างที่เขามี ตามรอยเสือสมิงไปอย่างบ้าคลั่ง เสือสมิงตัวนี้มีอาคมสายเดียวกับข้า มันรู้ทางแก้มนต์ของข้าทั้งหมด พรานอินตะโกนบอกพรานบุญด้วยน้ำเสียงหมดหวัง ในขณะที่เขาล้มฟุบลงด้วยความอ่อนเพลีย จากการใช้มนต์จนหมดสิ้นพลัง
ข้าหมดหนทางแล้วบุญเอ๋ย ลูกสาวข้า
พรานบุญเห็นสภาพของพรานอินก็รู้สึกสงสารจับใจ เขาไม่ใช่นายพรานจอมอาคม แต่เขาก็รักลูกสาวของพรานอินเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง ท่านอิน ท่านพักเถิด พรานบุญพูดเสียงหนักแน่น ท่านมีอาคม แต่ท่านก็มีจุดอ่อน ข้าไม่มีอาคม แต่ข้ามีปัญญาและความรู้เรื่องป่า ข้าจะตามรอยเสือสมิง และนำลูกสาวท่านกลับมาให้ได้ พรานอินมองพรานบุญด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและหมดหวังในเวลาเดียวกัน ระวังตัวให้ดีบุญ อาคมของเสือสมิงมันร้ายกาจนัก มันจะทำให้เจ้าเห็นภาพหลอน หรือได้ยินเสียงลวงตา อย่าไว้ใจสิ่งใดในป่านี้ พรานบุญรับคำและเริ่มออกเดินทางทันที เขาตามรอยเท้าของเสือสมิงที่พรานอินได้ทิ้งร่องรอยไว้ก่อนหน้านี้ ด้วยความช่างสังเกต เขาพบว่ารอยเท้าของเสือสมิงนั้นไม่ได้เดินไปในทิศทางที่ตรงไปตรงมา แต่มีการวกวนอย่างแปลกประหลาด ต้องเป็นมนต์พรางตาของเสือสมิงแน่ๆ พรานบุญคิดในใจ มันต้องการลวงให้ผู้ตามหลงทาง พรานบุญไม่ใช้อาคม แต่ใช้ปัญญา เขาหยุดอยู่กับที่และสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างละเอียด เขาเห็นว่าใบไม้และกิ่งไม้ที่ควรจะหักหรือเหี่ยวเฉาตามทางที่เสือสมิงเดินผ่านมา มีลักษณะผิดปกติ บางแห่งดูเหมือนถูกตัดใหม่ๆ บางแห่งก็ไม่มีร่องรอยการเหยียบย่ำเลย ภาพลวงตานั่นเอง พรานบุญรู้ทัน เขาสังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆ ของลูกสาวพรานอินที่ทิ้งไว้เป็นระยะอย่างจงใจ รอยเท้าเหล่านั้นไม่ได้ปรากฏบนเส้นทางลวงตา แต่ปรากฏบนก้อนหินและรากไม้ที่พ้นจากพื้นดิน พรานบุญเปลี่ยนเส้นทางทันที เขาเดินตามรอยเท้าเล็กๆ ที่แทบจะมองไม่เห็น โดยไม่สนใจภาพหลอนของป่าที่มืดมิด และเสียงคำรามที่ดังมาจากทุกทิศทุกทาง เขามุ่งหน้าไปในทิศทางที่ตรงข้ามกับเส้นทางที่พรานอินตามไปในตอนแรก ในที่สุด เขาก็ไปถึงถ้ำลับแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตกขนาดใหญ่ พรานบุญพบว่าเสือสมิงกำลังนั่งเฝ้าลูกสาวของพรานอินอยู่ เด็กหญิงนั่งตัวสั่นด้วยความกลัว แต่ก็พยายามไม่ส่งเสียง พรานบุญซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ และพยายามคิดหาทางช่วย เสือสมิงมีอาคมป้องกันตัว เขาไม่สามารถเข้าไปโจมตีตรงๆ ได้ พรานบุญจำได้ว่าพรานอินเคยบอกว่า เสือสมิงตนนี้มีเกล็ดวิเศษที่คอ เป็นแหล่งรวมพลังอาคม หากเกล็ดนี้หลุดไป อาคมของมันจะอ่อนแอลง พรานบุญนึกถึงสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขามีติดตัว หญ้าเงียบเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังชาและอ่อนแอลงหากสัมผัสโดน พรานบุญค่อยๆ นำหญ้าเงียบมาบดแล้วป้ายไปบนลูกธนูของเขาอย่างระมัดระวัง เขารอจังหวะที่เสือสมิงเผลอหลับตาลงชั่วขณะ พรานบุญยิงธนูออกไปอย่างแม่นยำ ลูกธนูที่มีหญ้าเงียบป้ายอยู่ พุ่งตรงไปเฉียดเกล็ดวิเศษที่คอของเสือสมิง พลันนั้น เกล็ดวิเศษก็สั่นไสวและหลุดร่วงลงพื้น เสือสมิงลืมตาขึ้นด้วยความเจ็บปวดและตกใจ มันรู้สึกได้ทันทีว่า อาคมของตนเองกำลังเลือนหายไป ร่างกายของมันอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด เสือสมิงคำรามอย่างโกรธแค้น และพยายามพุ่งเข้าใส่พรานบุญ แต่พรานบุญเร็วกว่า เขาฉวยโอกาสที่เสือสมิงยังมึนงงวิ่งเข้าไปอุ้มลูกสาวพรานอินออกมาจากถ้ำทันที หนีไปบุญ อย่าอยู่ต่อเลย เสียงพรานอินตะโกนดังมาจากด้านนอกม่านน้ำตก พรานอินที่พอมีแรงและตามมาด้วยความเป็นห่วง ได้ใช้วิชาเปิดม่านน้ำตกแห่งนี้ เพื่อช่วยพรานบุญ พรานบุญพาเด็กหญิงวิ่งหนีออกมา โดยมีพรานอินคอยช่วยเหลือปิดบังเส้นทางหลบหนีจากเสือสมิง เมื่อออกมาถึงที่ปลอดภัย พรานอินก็หมดสติล้มลงอีกครั้ง พรานบุญรีบปฐมพยาบาลพรานอินด้วยสมุนไพรที่เขามี จนพรานอินฟื้นคืนสติได้ในที่สุด พรานอินกอดลูกสาวแน่น ก่อนจะหันมามองพรานบุญด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ ข้าผิดไปแล้วบุญ พรานอินกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นสะเครือ ข้าคิดว่าอาคมของข้าคือทุกอย่าง ข้าลืมไปว่าในป่านี้ ความรู้ปัญญา และความกล้าหาญที่มาจากจิตใจที่บริสุทธิ์ มีค่ามากกว่ามนต์ใดในโลก ข้าพรานป่าจอมอาคม ก็ยังต้องให้พรานที่ไม่มีอาคมอย่างเจ้า มาช่วยชีวิต พรานบุญยิ้มอย่างอ่อนโยน ท่านอิน เราต่างก็พึ่งพาอาศัยกันและกัน การที่ข้าช่วยท่านได้ ก็เพราะท่านได้สอนให้ข้ารู้จักป่า และวิธีสังเกตสิ่งต่างๆ ตลอดมาต่างหาก จากวันนั้นเป็นต้นมา พรานอินและพรานบุญก็ยังคงเป็นคู่หูกันในการดูแลป่า แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม พรานอินเริ่มสอนวิชาอาคมบางส่วนให้กับพรานบุญ ส่วนพรานบุญก็คอยสอนพรานอินถึงวิธีการใช้ปัญญาและธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรื่องราวของพรานช่วย พรานป่าจอมอาคม ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้านแห่งนั้น กลายเป็นนิทานสอนใจว่า แม้แต่วิชาที่เข้มขลังที่สุด ก็ยังมีจุดอ่อน และปัญญาที่มาจากจิตใจที่กล้าหาญและบริสุทธิ์ ย่อมเป็นอาคมที่ยิ่งใหญ่ และมีพลังอำนาจเหนือกว่ามนต์ใดในโลก ขอขอบคุณผู้ฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณค่ะ